นึงนะจ๊ะ
ครับผม
คนที่สวดมนต์นะคะแต่ยังขี้บ่นโมโหแล้วก็ร้อนจะเลิกบ่นแค่ตอนสวดมนต์นะคะเขาจะได้บุญแบบไหนคะหลวงตา
อ้าวทำไมอ่ะตอนสวดเขาก็ได้บุญเนี่ย
ตอนสวดได้บุญ
ใช่ตอนเขาขี้โมโหเขาก็ได้ขี้โมโหไง
ตอนบ่น อ๋อก็ได้คลื่น
ถ้าเขาสวดไปนานๆเนี่ยความโมโหก็จะลดลงอ่ะ
แล้วถ้าสวดไปแล้วความโมโหยังไม่ลดลงอะคะ
มันก็สวดไม่ได้ผล
อ๋อ
ได้ตอนสวดแค่นั้นเอง
งั้นแสดงว่าคำว่าสวดได้ผลเนี่ยจะต้องมีทรงของใจที่ออกห่างจากคลื่นแย่ได้เก่ง
ถูก
คำว่าคลื่นแย่คืออารมณ์เสียมีลดลง
ลดลง
อาการด่าคนมีน้อยลง
อาจจะไม่มีเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะเราสวดไปนานๆเข้าเนี่ยมันบันทึกไง
ค่ะ
มันจะเข้าไปในอารมณ์ที่เราบันทึกมันเพลิน สวดไปมากๆเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งมันก็เพลินอ่ะใช่ไหม ถ้าสวดทุกวันน่ะ มันจำได้ไหม จำได้
จำได้
มันก็สะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันวันละชั่วโมงอ่ะ เวลามีปัญหา
คำ
ขึ้นไม่ดีเนี่ยถามว่ามันจะหลบไปไหม
หลบค่ะเพราะว่าจิตมันจะชำนาญกับการที่แบบเอ๊ะไออารมณ์แบบเนี้ยฉันไม่ชอบเลย
หลบนะ ใช่ มันจะหลบไป
ค่ะ
หาพระ หลบไปสวดมนต์อะไรประมาณนี้
อ๋อที่หนูเดินเข้าไปบวกเขานี่แสดงว่าหนูยังไม่เก่งยังไม่ชิน
ไม่ใช่
เจอคนละพร้อมบวกเลยอะค่ะ
คิดบวก
พร้อมบวกหมอเนี่ยแหละค่ะ คิดจะบวกอะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราสวดไปนานๆเนี่ยคลื่นของใจที่เคยชินกับการอยู่กับพระเนี่ยจะรู้สึกว่าขี้เกียจเสียเวลาไปอารมณ์ตุ่ยๆใช่ไหมคะ
ไม่ฮะ มันจะเป็นคนที่พูดน้อยแล้ว
พูดน้อย
อยู่เงียบๆแล้วอายุมากขึ้น จะบันทึกบุญแล้ว เพราะเข้าใจเรื่องของบุญ
โอ้ยอย่างนี้คนพูดมากเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บุญไหลเลยเหรอคะ
ถ้าพูดมากก็พูดในธรรม
พูดในธรรม
ใช่พูดในธรรมชาติ ถ้าไม่พูดเหลวไหล
หลวงตาว่าการพูดเหลวไหลเนี่ย
คือมันไหล
ที่มันเป็นกับดักของพวกเราได้ง่ายที่สุดคือ
เข้าหูคนนะ
นินทาคนเนาะ
ใช่
นี่รู้ไหมจักกระบุ๋มอะอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ประมาณนั้น มันต่อขึ้นไม่ดีไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะกลับมาหาตัวเอง
โอ้หลวงตาเคยพูดอยู่บ่อยมากเลยอะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องที่สนุกปากที่สุดคือเรื่องไม่ดีของชาวบ้านนะคะ
ถูก ยุคนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่ถ้าเราเอาชนะใจเราไม่ให้มีคำพูดพวกนั้นได้หลวงตาว่าคือถ้าเราบริกรรมอยู่แบบคาถาจักรพรรดิอยู่
เราจะห่างจากโลก
เราจะห่างจากโลก
เราไม่ค่อยไปเป็นโรค โรคที่เขาเป็นอยู่เราไม่เป็น
อ๋อเราจะห่างจากโรคภัย
ใช่ ใช่ แล้วอายุยืน แก่ช้า
แค่พูดไม่ดีนี้เป็นโรคเลยเหรอคะหลวงตา
โอ้โหมันไปหลายถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ยซึ่งสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริง มันเข้าหูคนโน้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไกลไหมกลับมาหนักไหม
หนักค่ะ
มันเป็นคลื่นตัดรอนที่ไม่ดีด้วย
อืม
คลื่นความดีเข้าไม่ได้หรอกเพราะมันเยอะ
อืม
สวดนานๆก็ไม่เข้า
อ๋อ